ครับสวัสดีนะครับขอพระคุณความรักของพระเจ้า อยู่กับพวกเราทุกคนและอวยพรพระวจนะที่เราได้อ่านวันนี้ในวันอาทิตย์ที่ เมษายนขอ พระเจ้าเตรียมใจ พวกเราพร้อมนะครับที่จะไปนมัสการพระองค์ในพระวิหาร วันนี้ในอพยพบทที่35นะครับเริ่มตั้งแต่ข้อที่4จนกระทั่ง บทที่36ข้อที่7นะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการตระเตรียมสร้างพระวิหารหรือพระพลานะครับ ก่อนหน้านี้เมื่อวานเราศึกษาเกี่ยวข้องกับโมเสสขึ้นไปบนภูเขาเพื่อรับพระบัญญัติ และเมื่อเราได้รับพระบัญญัติพระบัญญัตินั้นก็คือ เป็นเครื่องหมายของการทำพันธสัญญาที่พวกอิสราเอล ทำสัญญาว่าจะ ประพฤติตามพระบัญญัติที่พระเจ้าให้กับเขาและพระองค์ก็จะอวยพรเขา ต่อไปนี้เนี่ย บทตั้งแต่วันนี้จะเป็นพูดถึงเรื่องของการสร้างพระพลาพระพลานั้นก็คือ เป็นเหมือนอย่าง สถานที่ที่พระเจ้าต้องการที่จะมาพบปะประชากรของพระองค์หรือเป็นสถานที่ที่ ชนชาติอิสราเอลใช้ในการนมัสการเพื่อพบปะกับพระเจ้าพระเจ้าต้องการพบปะกับบุตรของพระองค์นี่เป็นเหตุผลที่ทำไมพระเจ้าจึง กำหนดบอก ผ่านทางโมเสสให้สร้างพระพลาขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เป็นสิ่งที่พระยาเวห์ทรงบัญชา ปรากฏอยู่ในข้อที่4แต่ก่อนที่พูดถึงเรื่องการเตรียมตัวที่จะสร้างและการสร้างพระพลานั้นพระคัมภีร์นะครับ พระเจ้าดลใจ อยู่ในข้อที่1จนกระทั่งถึงข้อที่3ในบทเดียวกัน นะครับพูดถึงเรื่องของวันสะบาโตทำไมจึงเอาเรื่องนี้สอดแทรกขึ้นมา ทั้งนี้เพราะว่าพระเจ้ากำลังสื่อสารบอกสอนพวกเรา ว่า เราเองแม้ว่าจะมีหัวใจในการที่จะรับใช้ สร้าง พันธกิจ อาณาจักรแผ่นดินของพระเจ้านะครับพวกอิสราเอลแต่พวกอิสราเอลนั้นจะต้องไม่ลืม ครับบัญญัติอีกข้อหนึ่งที่พระเจ้ากำหนดพวกเขานั่นก็คือเขาเองจะต้องมีการพักผ่อนใช้เวลา อยู่กับพระเจ้าด้วยนะครับอันนี้เป็นเหตุผลที่พระคัมภีร์จึงพูดมาสอดแทรกขึ้นมา เพราะฉะนั้นสิ่งต่อไปนี้เป็นสิ่งที่พระยาเวห์ทรงบัญชามีทั้งหมด4ข้อคิดด้วยกัน ข้อคิดประการที่1นะครับ ให้สร้างตามรูปแบบของพระองค์ เราสังเกตมีคำว่าทำทุกสิ่งที่พระยาเวห์ทรงบัญชาให้ทำนั้นอยู่ในบทที่35ข้อ4ข้อ10และบทที่36ข้อ1ข้อ5พูดถึง4ครั้งด้วยกันที่พูดบอกว่า สร้าง นะครับตระเตรียมของต่างๆให้เป็นไปตามที่พระเจ้ากำหนดไว้เพราะฉะนั้นการสร้างพระพลาที่ประทับของพระเจ้า หรือคริสตจักรนะครับเราจะสร้างตามใจเราไม่ได้แต่เราต้อง สร้างตามรูปแบบ นะครับ องค์ประกอบ ของคริสตจักร ของพระพลา ตามที่พระเจ้าทรงมีพระประสงค์ที่ต้องการที่จะให้พวกเราทำ เพื่อพระเจ้าจะทรงสถิตอยู่ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นการสร้างพระพลาหรือคริสตจักรไม่ใช่เหมือนอย่างการสร้างบ้าน การสร้างองค์กร บริษัทต่างๆเพื่อทำธุรกิจแต่เป็น นะครับนั่นเป็นสิ่งที่เราทำสร้างตามที่เราต้องการ ตามวิศวกรสถาปนิกที่ออกแบบแต่สำหรับคริสตจักรแล้วเป็นเรื่องของฝ่ายวิญญาณพระเจ้าเท่านั้นที่เป็นพระองค์ที่จะออกแบบรูปแบบ แนวทางการบริหารจัดการและองค์ประกอบต่างๆนะที่เป็นกิจกรรมฝ่ายวิญญาณของคริสตจักร ประการที่สองครับให้นำเครื่องถวายมาสร้างพระพลาอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่ บอกเป็นนัยยะกับว่าคริสตจักร หรือพระพลาจะถูกสร้างขึ้นมาจากน้ำมือน้ำแรงร่วมมือร่วมใจกัน ของประชาชนอิสราเอลหรือของสมาชิกนั่นเอง เหมือนคริสตจักรจะเกิดขึ้นได้ นะครับมาจากการที่สมาชิกทุกคน ร่วมกันในการที่จะสร้างคริสตจักรของพระองค์ขึ้นมา มีอยู่สองสิ่งที่นะครับพระคัมภีร์พูดในที่นี้ พูดถึงเรื่องของการนำเครื่องถวายมาโบกถวายให้กับพระเจ้า มี 2.1 คือทรัพย์ครับบางคนเอาทรัพย์มาเอาทองเอาเงินมาสังเกตดูทรัพย์สินเงินทองเหล่านั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าให้เขา ก่อนที่เขาเองจะเดินทางออกจากอียิปต์จากการเป็นทาส พระเจ้าจะดลใจ ให้คนชาวอียิปต์นั้นมีใจที่ยอมให้ทรัพย์ติดมือให้กับชนชาติอิสราเอลมา ทรัพย์นั้นที่ได้มาจุดประสงค์เพื่อไม่ใช่มาสร้างรูปโคทองคำ พระ นะมากราบไหว้ แต่ทรัพย์ที่พระเจ้าให้กับเราผ่านทางการงาน ธุรกิจการค้าของเราเพื่อจุดประสงค์ใช้สำหรับการสร้าง อาณาจักรและคริสตจักรของพระเจ้าเราต้องตระหนักในเรื่องนี้นะครับใน 2.2 ครับ ไม่เพียงแต่ถวายทรัพย์เขาถวายแรงงานคือความสามารถด้วยในข้อที่10บอกว่าทุกคนที่มีความสามารถ ก็คนละไม้คนละมือบางคนอาจจะแกะสลักเก่งบางคนอาจจะปักเย็บปักถักร้อยเก่งบางคนอาจจะมีความสามารถด้านช่างไม้ ช่างหล่อ ปูนหรือหล่อพวกเครื่องเงินเครื่องทองต่างๆทุกคนใช้ความสามารถนั้น มาในการช่วยกันเสริมและสร้างให้เกิดพลับพลาขึ้นที่เป็นที่สถิตของพระเจ้าที่เขาจะมาพบ และมานมัสการพระองค์คริสตจักรนั้น เรานะครับจะเกิดขึ้นได้เราต้องมาจากทรัพย์ของเราและมาจาก แรงงานหรือความสามารถที่ในพระคัมภีร์ใหม่พูดถึงเรื่องของประทานที่เราจะช่วยและใช้ เพื่อที่จะให้คริสตจักรของพระองค์ดำรงอยู่นะครับ ประการที่3ครับให้เลือกเบซาเล กับโอโฮลี นะอันนี้เนี่ยเป็น คนสองชื่อที่พระเจ้าเลือกไว้โดยเฉพาะ เอ่ยชื่อด้วยแล้วเหตุผลที่พระเจ้าเลือกทั้งสองคน นะขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ ในการ ทำอุปกรณ์ต่างๆเครื่องมือต่างๆนะครับชิ้นส่วนต่างๆเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่อยู่ใน พระวิหาร นะครับซึ่งมีหลายสิ่งด้วยกันมากมายซึ่งกล่าวก่อนหน้านี้ไปแล้ว ไม่ใช่ว่าเป็นคนธรรมดาทั่วไปที่จะเข้ามา แต่พระเจ้าเลือกเฉพาะและเอ่ยชื่อสองคนนี้เพราะเหตุผล นะครับหนึ่งคือ เขาประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเมื่อ นะครับในข้อบทที่35ข้อที่30บอกว่าพวกเหล่านั้นทั้งสองคนประกอบด้วยพระวิญญาณและเขาก็พระวิญญาณก็ประทานสติปัญญา ประทานทักษะหรือความสามารถ skill และความรู้นั้นให้กับเขาในการที่จะสร้างสรรค์ นะประดิษฐ์ประดอย พลับพลาของพระเจ้าและอุปกรณ์ต่างๆสิ่งหนึ่งที่เราบอกให้เห็นในที่นี้นั่นก็คือ การที่เราจะสร้างคริสตจักรไม่ใช่ทุกคนที่จะมา แล้วตั้งใจอยากจะทำก่อเริ่มต้นคริสตจักรแต่ต้องเป็นคนที่พระเจ้าเลือก หรือคนที่ พระเจ้าเลือกสรรที่จะสร้างคริสตจักรของพระองค์ นะครับจะต้องเป็นคนที่ประกอบด้วยพระวิญญาณ การที่เราจะสร้างคริสตจักรของพระเจ้า เราต้องการ นะครับคนที่มีพระเจ้าในชีวิตเพราะ พระเจ้าต้องการบอกสื่อความหมายว่าเราไม่ได้สร้างคริสตจักรหรือรับใช้พระองค์ด้วยสติปัญญา ด้วยทักษะความรู้ความสามารถของเรา แต่ว่า ด้วยฤทธิเดช นะครับ จากพระวิญญาณบริสุทธิ์ นะครับ เพราะฉะนั้นข้อคิดใน 3.2 ผู้มีหัวใจสอนคนอื่นในข้อที่ 35 บทที่ 35 ข้อที่ 34 ว่าพระองค์ทรงดลใจให้เขามีน้ำใจที่จะสอนคนอื่น ทั้งสองนะครับเป็นผู้ตัวหลัก ซึ่งมีความ ที่ประกอบด้วยพระวิญญาณมีความรู้ความสามารถนะครับไม่เพียงแต่เขาสองคนแต่ว่า พระเจ้าประทานภาระใจหรือดลใจให้เขามี ความ รู้สึกภาระที่เขาจะต้องถ่ายทอดความรู้ความสามารถนี้ ให้กับคนอื่นด้วย สองคนแน่นอน ไม่สามารถทำให้สำเร็จทุกอย่างเพราะงานมาก งานเยอะ และมี รายละเอียด นะครับต้องการคนอื่นที่จะเข้ามาช่วยเสริม ช่วยสร้างเพื่อให้งาน พันธกิจนั้นสำเร็จรุ่เรื่อง ไม่มีศิษยาภิบาลหรือผู้ช่วยศิษยาภิบาลหรือภรรยาจะทำรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรลำพัง แล้วจะประสบความสำเร็จแต่ ศิษยาภิบาลผู้นำต้องการสมาชิกทุกๆคน ที่เข้ามาช่วยกันคนละไม้คนละมือ 3.3 ครับผู้ที่มีหัวใจการรับใช้อันนั้นสำคัญ นั่นก็คือเวลาทำงานรับใช้ นั้นเราต้องมีหัวใจ เราไม่ได้ทำเพราะหน้าที่แต่เราทำเพราะเรามีใจหรือมีภาระใจ หรือสมัครใจหรือเต็มใจที่จะทำ ไม่ใช่ทำเพราะ เราเอง นะครับจำใจที่ต้องทำข้อคิดประการสุดท้ายครับประชาชนตอบสนองอย่างไรครับ เป็นภาพที่ดีมากให้ข้อคิดกับพวกเรา3ข้อคิดใน 4.1 คือประชาชนมีหัวใจถวาย คือนำทรัพย์สินเงินทองที่ตัวเองมีมาถวายด้วยทำไมครับด้วยจากใจข้างใน ไม่ใช่เพราะถูกบังคับนะครับและ 4.2 สมัครใจทุกคนนะครับมีความตั้งใจอยากจะทำ นะฮะ แล้ว 4.3 เต็มใจทั้ง3ใจนี้เป็น สิ่งที่เราเองควรจะมีสำหรับทุกคนโดยเฉพาะสมาชิกที่เราเองต้องการที่จะถวายหรือ รับใช้เราจะต้องทำด้วยหัวใจภายใน ทำด้วยความสมัครใจหรือเต็มใจไม่ใช่ฝืนใจและ ทำ มาจากใจที่มีใจเพราะศรัทธาที่มีอยู่ต่อพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคนและให้พระวจนะเป็นกระจกที่ส่องสะท้อนบอกพวกเราได้เห็นถึง ชีวิตของพวกเรา ที่ นะครับ